ห้องน้ำสิ
ใช่ น้องมิมี่ อันนี้คือรถห้องน้ำ
น้องมิมี่ไม่เชื่อว่ามีห้องน้ำ
ใช่คือบ่ได้เห็นป้ายอิหยังซะ
มีอะ
มันอยู่ในรถเลยบ่
ใช่ อยู่ในรถข้างหลัง
อ๋ออันนี้เราไม่มีเพิ่งเพิ่งฮู้แล้วเพิ่งเคยเห็นเนี่ยทุกคน คิดว่าสถานที่ได้แหละสิมีแบบอยู่ในอยู่ในอันอิหยัง
คือแบบอยู่ในห้างค่ะบอ
อยู่ในสวนเลยแม่นๆอยู่ในห้างเลยบ่ฮู้ว่ามันมีรถอันนี้
อันนี้มันเป็นแบบห้องน้ำเสริมมั้ง
แม่นบ่
ห้องน้ำ
ใช่ ห้องน้ำเสริม ห้องน้ำเคลื่อนที่
ห้องน้ำที่
อ้าว
บ้านเฮามีแต่อยู่ในแบบสิเนาะ
บ้านเฮานี่
เดี๋ยว
นี่ป่านี่ป่า
อ๋อ เรามีป่า บ่ได้เป็นแต่
ต่างชาติยังตะลึงทุกคน
ใช่ ต่างชาติยังตะลึงเลยเนาะ
สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้น้องมีอยู่ที่งานกาชาดสวนลุมพินีเด้อทุกคน งานกาชาดประจำปีของคนไทยเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกที่น้องมีได้มาเที่ยวงานกาชาดแล้วก็ครั้งแรกด้วยทุกคน ว้าคนน่ะหลายหลายทุกคน คนหลายอีหลีก็มากับพี่ขวัญเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้เนาะน้องมีก็มากับพี่ขวัญนะคะ ได้เจอกันแล้วเนาะทุกคน กับพี่ขวัญนะคะ เดี๋ยวเรามีสิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศแบบนี้คนหลายหลายทุกคนโอ้แล้วน้องมีล่ะ ได้เห็น เออสวนลุมพินีหรือว่าคนหลายๆงานแบบนี้น่ะทุกคน อันห้องน้ำอยู่ในไสทุกคนเนาะมิมี่น่ะบ่ฮู้ว่ามีห้องน้ำอยู่แถวนี้บ่แต่ว่าที่สำคัญน่ะทุกคน คนไทยน่ะเพิ่นเตรียมพร้อมหรือว่าความปลอดภัยทุกคน นี่คือ
ใช่
รถกู้ภัยมาเตรียมพร้อมเลยเป็นหน่วยงานเลยเนาะทุกคนเนาะดีอีหลีประเทศไทยเนี่ยเนาะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ทุกคนคอยแบบ คอยแบบดูแลความปลอดภัยให้เราเนาะค่ะทุกคนแต่คนหลายๆเลยทุกคนข้างนอกกำลังตอนนี้กำลังกลับกันสิฮอดสามทุ่มแล้ว เอ้า
อ้าว น้องมิมี่
สบายดี
สบายดี น้องมิมี่สบายดี
เอ้า สบายดีไอ้กิแรงสบายดี เอฟ ซี นำเด้อ
เอ้าน้องขวัญ น้องมิมี่
สบายดีไอ้
กำลังสิพากันกลับแล้วเนาะ
กำลังสิกลับว่าจะไปเข้าห้องน้ำก่อน
อ๋อ มาแต่ไส มาแต่เที่ยวงาน
มาทางในผู้แมน
เข้าไปคนหลายบ่น้อง
หลาย
หลาย
ว้า เริ่ม
จนแบบ
ม่วนบ่
เดินออกมาบ่ไหวเนาะ
เนาะคนหลายอีหลี
เดินออกมาบ่ได้ คนหลาย
งาน
แหย่กันพุ่นแหละ
แหน่กัน
เป็นจั่งใดม่วนคือแถวงานแถวบ้านเราอยู่บ่มาเที่ยวงาน
ม่วนกว่าอยู่บ้านเฮาอีก
ม่วน
ม่วนกว่าอยู่บ้านเรา เอ้า คือว่าจั่งซั้นน้องขวัญ
แม่น เอ้า
คนมันหลายแหละ
เบิ่งแหน่คนมันหลายคน
คนมันหลายเนาะ
ขายของก็หลาย
มันหลายขายของก็หลาย
ของกินก็หลาย
เพิ่นจัดงานเป็นระเบียบบ่ ร้านค้าร้านขาย
เป็นระเบียบเนาะ
อู้เป็นระเบียบแฮงเลยอ้าย
เป็นแถว
เป็น
แม่นแต่ว่า
เวลาเพิ่นซื้อก็เข้าเป็นแถวเป็นแถวเนาะ
แต่ว่าสง สงสัยว่าเพิ่นคือบ่มีเหล้าเบียร์ขายคืออยู่บ้านเราเนาะ
ฮะ
อยู่พี้บ่มีเหล้าเบียร์ขายเนาะ
เหล้าเบียร์คือบ่มีขาย
อ๋อ ขายแต่ของกินของอย่าง
แม่น
แม่น
บ่มีเหล้าเบียร์
คือบ้านเรานี่งานบุญเดะแบบนี้น่ะ คืองานบุญเนาะ
แม่น อันนี้มันคืองานบุญค่ะแบบอยู่บ้านเราบุญ
งานบุญใหญ่
แม่นงานบุญ
ใหญ่
ถ้า
ใหญ่เลย
สิมีเหล้ามีเบียร์ขาย อ๋อ แต่นี่บ่เห็น
แม่น
แม่น
บ่น้อง
อันนี้บ่เห็น
อันนี้บ่มีเนาะ
เออ ช่างว่าเนาะ
แม่น
ถือเป็นการดี
แม่น
คนหลายหลายแหย่กันน่ะ เห็นอั่น มีอั่น กรีดกระเป๋ากันบ่ กรีดกระเป๋าเอาทรัพย์สินกันบ่
บ่มีเนาะ
บ่มี
บ่มี
บ่มี เฮ้ย มีได้จั่งใดน้องขวัญ น้องมิมี่นี่
ไส
เจ้าหน้าที่
โอ้
แม่นเจ้าหน้าที่หลายหลาย
เจ้าหน้าที่หลายบ่เห็นแต่ละจุด
หลายเจ้าหน้าที่
เพิ่นสิมีเป็นจุดเป็นจุดเนาะ เรามาแต่ทางในพู้นน่ะ
อ๋อ นี่บ่น้องมิมี่เต็มไปหมดเลย
แม่น
แม่น
อ่า เกิด
เจ้าหน้าที่ก็หลาย
ความระเบียบเพิ่นเนาะ
ตามระเบียบ
หรือว่าความปลอดภัยของเพิ่นเนาะ
ตำรวจก็มี
ความระเบียบปลอดภัย
อยู่ข้างในน่ะหลาย
น้องขวัญน้องมิมี่
น้องขวัญสงสัยรถหยัง
อยู่ข้างในน่ะ
โอ้สงสัยว่าเพิ่นคือเอารถพยาบาลมาไว้
แม่นบ่รถพยาบาล
แม่น รถพยาบาลเด้
<chuckles> ใช่ รถพยาบาล
เป็นเป็นรถกู้ภัยแม่นบ่
โอ้แม่นบ่โอ้อันนี้ก็สิ
รถกู้ภัย
รถกู้ภัยเนาะ
เป็นแบบ สิเป็นแบบลานลานอันนั้นบ่
หน่วยแม่นน้องขวัญน้องมิมี่มานี่มานี่สิเว้าสู่ฟังน้องมิมี่
แบบว่า เพิ่นน่าสิแบบ
เบิ่งเบิ่งไปเบิ่งมาพี่น้อง
อา เขาเจ้าได้เป็ด <laughs> แบบว่าถ้าเกิดอิหยังแบบฉุกเฉินบ่
อ๋อ
อ๋อ
แบบว่าถ้าเกิดอิหยังฉุกเฉินแล้วเพิ่นเตรียมพร้อมแล้วบ่นี่
ใช่เพิ่นเตรียมพร้อมว่าว่าเกิด
โอ้
อ๋อ
เหตุฉุกเฉินอิหยัง
ถ้าเกิดว่ามีคนเป็นลมเพิ่นก็สิ
เนาะทุกคน
มีหน่วยปฐมพยาบาลพร้อม
อุปอันนี้มานี่อุปฐมพยาบาลมานี่แม่นบ่
อ๋อ แบบว่าพร้อมเลยเนาะว่า ผู้ใดเป็นอิหยังก็สิ อั่น มีรถมาเลย
ป๊าด งานบุญใหญ่ขนาดนี้เห็นคนไล่ตีกันบ่น้อง
บ่มี
<chuckles>
บ่มีเลย
ถ้าบ้านเรานี่ตีกันแล้ว
เนาะ สงสัยอยู่ใดนี่ ป๊าด หลายหลายอีหลีนี่น้องมิมี่
คนหลายอีหลีเบิ่งแหน่พู้ และก็ขยะก็บ่มีอีกเนาะ
ขยะก็บ่มี
คนหลาย
เออ ใช่ ๆ เรื่องจริงนี่
คนหลายขนาดนี้ก็ยังบ่มีขยะ เบิ่งแหน่พื้นน่ะสะอาดสะอาด
สูบกระเป๋าก็บ่มี
นี่น้อง นี่ นี่มาเบิ่งนี่
ไส เบิ่งแหน่ทุกคนขยะก็บ่ได้มีเดะ ความสะอาดเรียบร้อย
มีคนสูบกระเป๋าจั่งใดน้องขวัญ งานระดับประเทศนี่เห็นบ่
อือ มีเจ้าหน้าที่มาคอยตรวจคอยอิหยังเลยเนาะ
เจ้าหน้าที่เต็ม
เวลาอิหยังหายอิหยังเพิ่นก็สิประกาศเลยบ่นี่ อ้าวได้หมูบ่นี่ <laughs>
<laughs> หมูจั่งใดหมา
จุดเก็บขยะ
อ๋อ อันนี้นี่
ใช่ เพิ่นจะ จะต่อแถวกันเก็บ
อ๋อ แล้วเพิ่นก็สิแยกเดะหั้น
ใช่ เพิ่นมีจิตสำนึกเดะน้องมิมี่
เพิ่นสิมีเพิ่นสิมีแยกเป็นชิ้น
อ๋อแม่นแม่น มี
ถ้า
เป็นชิ้น
จิตสำนึกอิหยังแบบ
ถ้าเพิ่นบ่เห็นถังขยะ
เออ
เพิ่นจะเก็บมาทิ้งที่บ้านเลยเดะนี่
อ๋อ เอาเมือไว้ เมือถิ้มอยู่บ้านเลย
แม่น พี่น้องมาเพิ่นก็มาถิ้มเนาะ
ป๊า สุดยอดเลยเนาะประเทศไทยเนาะ ความระเบียบอิหยังของเพิ่นความสะอาดเนาะ
ความความเป็นระเบียบก็อันดับหนึ่งความเรียบร้อยหรือว่าความสะอาดอันดับหนึ่งเลย
แม่น ต้องเบิ่งเอาคนไทยเนาะเมืองไทยเป็นแบบอย่างเนาะ
ความปลอดภัย ที่หนึ่งของประเทศ ป๊า
บ้านเราได้แบบนี้คือสิดีเนาะ
คันคันอยู่บ้านเราหั้นคันแม้ว่าอยู่บ้านเรานะขยะเกลื่อนเลย
แล้ว แล้ว
เบิ่งแน่ทุกคนเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ยืนคอยแบบให้
เบิ่งแน่ผมว่า
ความอันระเบียบหรือว่าความปลอดภัยเนาะ
มันย่างอยู่พี่ตี้
เอาอยู่นี่แล้ว
นี่ทุกคนคนหลายหลาย แต่ว่าน้องไม่มีอยากไปเข้าห้องน้ำเลยทุกคน
คนหลายหลาย
แล้วแบบนี้นะมีมีอินห้องน้ำติเฮาสิไปเข้าห้องน้ำอยู่ไส
มีน้องมิมี
มีติ
มี
อันนี้บ่จักอหลีเด้อนี่นะ
มีอีหลีน้องมิมีบ่เชื่อบ่ห้องน้ำเคลื่อนที่ได้
มีอยู่ไส อยู่สิได แม่นซะบ่
เคลื่อนที่ได้
แม่นซะบ่
แม่น้องมิมีเชื่อบ่
อันนี้อันนี้น่ะบ่เชื่อบ่ฮู้อหลีว่ามีห้องน้ำบ่
อยากอยากฮู้บ่อยากเห็นบ่ว่าห้องน้ำ
เพราะว่ามาแต่ละเทื่อน่ะบ่ได้มีเด้อห้องน้ำอยู่ในนี่เนาะอยู่ในสวนอันนี้
มีน้องมิมี่
มันมี
โอ้มีหลายจุด
มีติ
มันมี
หรือว่าเราไปบ่ทั่วบ่น้องมีมาเท่าใดมีแต่ไปทางนี้
แล้วเพิ่นทำเสริมด้วยตอนนี้
แม่นบ่
ใช่ นี่
มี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 เสริม มีห้องน้ำเสริมบ่
ใช่
ไปเดี๋ยวเราไปพาไปดู
อยู่ไส
นี่น้องมิมี่เพิ่นเตรียมความพร้อมจัดงานเจ้าเบิ่งนี่
รถบ่ติดตึงนี่
มีทั้งหมดพอจะตึงพอทางยางเลยไหมยางยาง
อันนี้คือหน่วยปฐมพยาบาลน้องมิมี่น้องขวัญนี่
นี่บ่รถบ่ติดตึงบ่
โอ้บางคนเป็นลมก็เข้าไปนอนหั่นนั่นนั่นนั่น
อ๋อเพิ่นแบบว่าเตรียมพร้อมอิหยังเลยเนาะ
น้องมิมี่
ใช่เตรียมพร้อมทุกอย่าง
อืม เตรียมพร้อมให้นักท่องเที่ยวเนาะ
พร้อมทุกอย่าง
บ่เกิดหยังขึ้นเพิ่นก็ดูแลเบิด
นิสัยความสะดวกสบาย
รถเมล์บ่
นี่นี่นี่
<laughs> น้องมิมี่ว่ารถเมล์
ยาง
บ่แม่นรถเมล์ติ
ยางไป
<laughs> ไปดูดีๆ
บ่เชื่ออีกเลยน้องมิมี่บ่เชื่อ
ป๊าดเตอ
น้องมิมี่บ่เชื่อทุกคน
อัน
ว่ามี
บ่แม่นรถทัวร์ที่เพิ่นเอามาอั่นแบบว่าผู้ใดอยากเมือแล้วขึ้นรถอันนี้
ห้องน้ำ
<laughs>
ว้ายว่าไป
อหลีบ่จักอหลีเด้ออันนี้นะ
มันบ่แม่นมันคือห้องน้ำ
ห้องน้ำติ
ใช่ น้องมิมี่ อันนี้คือรถห้องน้ำ
น้องมิมี่ไม่เชื่อว่ามีห้องน้ำเคลื่อนที่
ไสคือบ่ได้เห็นป้ายอิหยังซะ
มีอะ
มันอยู่ในรถเลยบ่
ใช่ อยู่ในรถข้างหลัง
อ๋ออันนี้เราไม่มีเพิ่งเพิ่งรู้แล้วเพิ่งเคยเห็นเด้ทุกคน คิดว่าสถานที่ใดแหละสิมีแบบอยู่ในอยู่ในอันอิหยัง
คือแบบอยู่ในห้างบ่
อยู่ในสวนเลยแม่นๆอยู่ในห้างเลยบ่ฮู้ว่ามันมีรถอันนี้
อันนี้มันเป็นแบบห้องน้ำเสริมมั้ง
แม่นบ่
ห้องน้ำ
ใช่ ห้องน้ำเสริม ห้องน้ำเคลื่อนที่
ห้องน้ำเคลื่อนที่
อ๋อ
ไปใส่มาใส่
แบบว่าสะดวกสบายเนาะ
แม่
แม่นสะดวกสบายยับเข้ามาตันทางเพิ่น
เพิ่งเคยเห็นอีหลีนี่เพิ่งรู้เดะนี่บ่เชื่อป้าเพิ่นเอารถทัวร์พู้นติ
แม่นเอารถทัวร์เลย
เอารถทัวร์มาอั่นเฮ็ดห้องน้ำติ
มันบ่ได้มีคันเดียวนะน้องมิมี่
มันบ่ได้มีแค่คันเดียว
สองคันเนาะน้องมีเห็นอยู่ทางในน่ะคิดว่า
<laughs> อ๋อเห็นก็บ่จัก <laughs> คิดคิดว่าเพิ่นมาจอดรับคน
แม่นบ่ฮู้ว่ามันเป็นห้องน้ำ แม่คิดว่ามาจอดรับรับคนเวลาเขาเจ้าสิเมือเลิกงานเลิกอัน
<chuckles> อ๋อ อ๋อเวลาเขาเจ้าสิเมือเลิกงาน <laughs>
เลิกอันนี้นะเลิกอัน มาเที่ยวเลยนั่งรถอันนี้เมื่อ
<laughs>
น้องมีพูดเลยทุกคน สิถามอัน
เออ
สาวขวัญอยู่ ว่ารถทัวร์นี่เพิ่นเอามาเฮ็ดหยัง
นี่น้องมิมี่มาเบิ่งมาเบิ่ง อ๋อคิดว่ามารับรับคนพิเศษ
แม่นคือว่าคนคือแบบเฮาเมื่อบ้านนี่เฮาเมื่อบ้านน่ะ
ลูกค้าวี ไอ พี
เมื่อบ้านแล้วเฮานั่งรถทัวร์ตามบขสอิหยังหั่นน่ะ โอ้
นี่น้องมิมี่
เพิ่งฮู้อีหลีเด้นี่ ป้าตัวเอาอัน เอาหอรถทัวร์มาเฮ็ดห้องน้ำแหม
อันนี้
อลังการบ่น้องมิมี่เจ้าว่ะ
แม่น
เคยเห็นบ่แบบนี้อยู่บ้านเฮา
แบบว่า
<laughs> มีบ่
มีบ้านเฮาบ่มี
บ่มี
<laughs> เอ้า
บ้านเฮามีแต่อยู่ในแบบนี้เนาะ
บ้าน
เดี๋ยว
อยู่ในแบบนี้
เฮานี่ นี่ป่านี่ป่า
อ๋อ
เออมีป่ามีป่า
เรามีป่า โอ้สร้างว่าแท้
แม่น บ้านเฮานั่นผู้ใดอันนี้ก็เข้าไปนี่เลย
โอ
แต่ว่าประเทศไทยนี่เพิ่น
้เนาะ
มีรถ
รถทัวร์
มีเอารถทัวร์มาเฮ็ดห้องน้ำเลย
รถทัวร์ห้องน้ำ
ป๊า
<laughs> ทะลึ่งบ่น้องมิมี่
แม่น
เพิ่งรู้ <laughs> โอ้สุดยอดเนาะ
เพิ่งฮู้ทุกคน ยอดอีหลี
น่าเอาเป็นแบบอย่างเลยเนาะแบบนี้น้องขวัญ
แม่นแม่นอยากให้บ้านเฮาเป็นแบบนี้คือสิดี
บ่บ้านเราแบบนี้คือสิดี
แต่ว่าอยู่บ้านเฮาหั้น
เฮ้ยบ้านเรามันก็ไปเข้าป่า
มันมันมันบ่ได้มันมีแต่แบบ
บ้านเฮานี่มีป่าเนาะ
มีแต่เข้าป่าอย่างเดียว
<laughs>
แต่ว่า
ถ้าผู้หญิงนี่ก็
แบบนี้คือสิยากอะนะ
ลำบาก ถ้าแบบนี้ก็คือบ่มี
ประทับใจบ่น้องมิมี่น้องขวัญมาเที่ยวงานนี้
ประทับใจ
ประทับใจอ้าย
บ่มีครบเนาะเตรียมความ
ประทับใจ
มีครบทุกอย่างเนาะ
พร้อมไว้ ทุกอย่างเลย
ประทับใจ ที่สุดก็คือความปลอดภัย
เนาะความ
อ๋อความ
ความปลอดภัย
ปลอดภัย
ปลอดภัยเนาะ
ความสะดวกสบาย
กระเป๋าอิหยังก็บ่หายเงินก็บ่เสีย
มีครบทุกอย่าง
อ๋อแต่ว่า
ให้เรา ใช้บริการ
คนมาเป็นล้านเนาะหลายวันแล้วคนมาเป็นล้านแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นก็ดูแลทั่วถึง
คนเป็นล้านแต่บ่มี บ่มีอิ
แม่ดูแล
บ่มี
หยัง
ความปลอดภัยได้เบิด
โจร
มีแต่ความปลอดภัย แนมเบิ่งแต่ละหม้องแต่ละที่ก็คือมีแต่ชาวต่างชาติ
อ๋อโอเค
และก็คนไทย
โอเคนะครับพี่ๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ พาน้องมิมี่น้องขวัญนะครับ <laughs>
มาเที่ยวงานกาชาด
น้องมิมี่ตะลึงเนาะฝรั่งยังตะลึงน้องมิมี่เห็นบ่
ตะลึง แต่ต่างชาติยังตะลึงทุกคน
บ่ได้เป็นแต่ ใช่ต่างชาติยังตะลึงเลยเนาะ
ว่าเอารถทัวร์มาเฮ็ด
ไขความสงสัย
<laughs> เอารถทัวร์มาเฮ็ด
ห้องน้ำ
มีห้องน้ำเคลื่อนที่
ห้องน้ำ
โอ้สุดยอดอีหลี
ได้ สุดยอด
คิดว่าเพิ่นมารับอันนี้ซื่อๆเนาะ
เอาโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้น้องๆนะครับเพิ่งออกมาทำเฮ็ดคลิปใหม่เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับสบายด
สบายดีสวัสดีค่ะทุกคน
ี
สบายดีนะมิมี่สบายดี
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ